สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 124 แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้านะคะ มาอัปเดตสต็อกนะคะรถเข้าใหม่โกดัง 3นะคะ คุณลูกค้าเป็นโรงเก็บรถนะคะ คุณลูกค้าโซนนี้เลยนะคะ จะเป็นรถเข้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ EP นี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดทีละคันกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนพิงมานะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ แอดไลน์ได้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้ามาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.4V นะคะ ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 3998 นะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะสำหรับคันนี้เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 999,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ Highlander 4 ประตูยกสูงนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกเช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 9982 นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 619,000 บาทนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถเก๋งนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะรถบ้านนะคะ ซื้อสดเท่านั้นนะคะ ทะเบียน 710 นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ปีเก่านิดนึงนะคะ ปี 2002 1998 นะคะสำหรับคันนี้นะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคาตัดสดเลยนะ ตัดสดให้ลูกค้านะคะ คุณลูกค้า 80,000 คันนี้นะ 80,000 ก็คือตัดสดให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แต่มีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเล็กๆน้อยๆนะคะ ขายตามสภาพนะคะ รถเก๋งฟรีดาวน์ราคาถูกนะคะ คุณลูกค้ามาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า กระบะ 4 ประตูนะคะ รถแบรนด์รองที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็น Nissan Navara 2.5e นะคะ ปี 2000 คันนี้ได้เป็นปี 2017 นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 549,000 บาทนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลย 1050 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 549,000 บาท 4 ประตูยกสูงนะคะ ปีใหม่ปี 2017 นะคะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยสีเทาดำสวยๆหายากนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าได้เป็นแคปยกสูงมาให้นะคะ เป็น Nissan Navara นะคะ 2.5e นะคะ ปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นแคปยกสูงมาให้นะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 469,000 บาทนะคะคุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ117นะคะสำหรับคันนี้นะสวยโดยว่าสีเทาดำคือสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้ามาดูอีกคันหนึ่งคันนี้นะคะคุณลูกค้ารถบ้านมือเดียวเช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้ารถบ้านมือเดียวเช่นเดียวกันนะคะนี่เลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้กระบะนะคะราคาถูกนะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะทะเบียน6992นะคะคุณลูกค้าคันนี้นะเป็นรถเทิร์นมานะคะรถของลูกค้ามาเทิร์นรถเก่าแลกรถใหม่นะคะคุณลูกค้าราคาถูกเลยนะคะได้เป็นสีขาวกระบะแคปมาให้นะคะคุณลูกค้า มาดูคันต่อไปเลยนะคะคันนี้นะคะคุณลูกค้าคันข้างหน้าของเราสาวกครอบครัวห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner นะคะคุณลูกค้า 2.8 TRD นะคะได้เป็นปี 2018 นะคะคุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 1,200,000 บาทนะคะได้เป็นสีขาวมุกตัว TRD ชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียว นะคะสำหรับคันนี้นะอีกหนึ่งคันนะคะ Isuzu D-Max Highlander สีขาว นะคะสำหรับคันนี้นะสีขาวทะเบียนนี้เลยนะคะ3303นะคะได้เป็นสีขาว4ประตูยกสูงมาให้นะคะคุณลูกค้า มาดูคันต่อไปเลยนะคะ Fortuner อีกเช่นเดียวกันนะคะสีดำดุดันเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ นะคะคุณลูกค้ายังไม่ทราบในส่วนของรายละเอียดแต่รู้ว่าเป็น Toyota Fortuner มาให้นะคะได้เป็นสีดำทะเบียนนี้เลยนะคะ5368นะคะลูกค้าท่านใดที่ อยากพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะคุณลูกค้านิสสัน Navara นะคะกระบะแคบยกสูง นะคะคุณลูกค้ากระบะแคบยกสูงนี่ สวยๆเลยนะคะได้เป็นสีดำแดงนะคะได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ2133นะคะคุณลูกค้าล้อแม็กสวยๆมาให้นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพแจ้งก่อนรถเข้าใหม่นะคะคุณลูกค้าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าท่านใดที่มองหารถกระบะแคบยกสูงนะคะปีใหม่ๆราคาถูกๆแนะนำคันนี้เลยนะคะ อีกหนึ่งคันเลยนะคะรถบ้านมือเดียวเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu D-Max Highlander 4 ประตูนะคะ 1.9Z นะคะคุณลูกค้าปี 2018ไม่ใช่ปี 2017 ได้เป็นสีดำนะคะรถบ้านมือเดียวรถเทิร์นของลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะรู้สึกว่าขายอยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะคะพิงรีวิวแล้วคันนี้พิงรีวิวให้กับคุณลูกค้าดูแล้วลูกค้าไปดูคลิปเต็มรีวิวได้เลยทะเบียนนี้เลยนะคะ2505นะคะคุณลูกค้ามีคลิปที่พิงรีวิวแล้วนะคะ EP รู้สึกว่า EP 100 กว่านี่แหละคุณลูกค้า อ่ะมาดูคันต่อไปเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับคันนี้นะ กระบะแคปยกสูงมาให้ล้อแม็กแต่งซิ่งขอบทองมาพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo 2.4e นะคะ ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 6416 นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 519,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นกระบะแคบยกสูงมาให้ นะคะโฉมหน้าหล่อมาพร้อมเลยนะคะ คันนี้ก็รถบ้านมือเดียวเพิ่งเข้ามาใหม่เช่นเดียวกันนะคะ รอ ปล่อยอันนี้รอปล่อย รอลูกค้ามารับรถแล้วนะคะ รอลูกค้าเดินทางมารับอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ รถบ้านมือเดียวรถเทิร์นเช่นเดียวกัน เรามีการปรับสภาพเรียบร้อยเลย นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนี่คันที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ 4 ประตูยกสูงนะคะ Nissan Navara นะคะ 2.5e นะคะ Black Edition นะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็น 4 ประตูยกสูงมาให้นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 3091 นะคะ คุณลูกค้า มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max Highlander นะคะ 4 ประตูมาให้อีกต่างหาก นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้บอดี้เดิมๆแน่นอนรถเข้าใหม่ นะคะ คุณลูกค้ารถเข้าใหม่นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 8284 นะคะ 4 ประตูยกสูงลูกค้า ที่สนใจคันนี้ก็แจ้งป้ายทะเบียนพิงมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิง โทรหาพิงนะคะ พิงให้รายละเอียดให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ได้ดู EP นี้นะคะ เป็น EP ที่อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ที่สาขา เขาเรียกว่าโกดังเก็บรถนะคะของบริษัทเพชรยนต์ของเรานี่เองนะคะรถทุกคันนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คุณลูกค้าจะมาเก็บไว้ที่ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าก็รถทุกคันยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของ ตัวรถให้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีการปรับสภาพให้กับคุณลูกค้าทุกคันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนพิงมา แจ้งสีพิงมา หรือแอดไลน์พิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เบอร์นี้ขึ้นไลน์นะคะ พิมพ์ไปเลยนะคะ ชื่อพิงกี้เกอร์นะคะ คุณลูกค้าทักทายกันได้สอบถามรายละเอียดลงรถกันได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามากันได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่ถ้า อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ